มาครับพี่น้องสวัสดีครับมาพบกันกับผมพายุเขยผู้ไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับเมื่อนี้มาตามติดชีวิตของคนเลี้ยงควายนะครับนี่คือพ่อใหญ่สอนะครับจากคำผกูดซิตี้มาอยู่เขาวงกะคือเก่าเวียกเล่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลงบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าเอาออกควายออกลามอืมมื้อใดอั่นสวยแหน่หาหญ้ามาบ่ทันเลาย้านมันบ่อิ่มว่าซั้น ก็เอาออกล่ามจั่งซี้ล่ะพี่น้องทันโดนลุกทันโดนไปเล่นนำควายอืมทันโดนบักตู้ซนเอามันหยอกเออก็จั่งซี้ล่ะชีวิตของผู้เฒ่าอืมอยากออกกำลังกายอยู่ซื่อซื่อบ่เป็นว่าซั้นเออเอ้าเพิ่นว่ายามพักมันสิมีอยู่ดอกยามไปนอนโรงบาลว่าซั้นเบ้อเว้าคักพ่อใหญ่อันนี้นะครับติบข้าวเออกับถุงยามเพิ่นนั่นล่ะน้ำอยู่ในหั้นกับห่อยาสูบเออเอาไปนำทันโดนพันควรเกี่ยวงอนลุมอุ้มอืมบอกว่าอย่าอย่าก็อย่าบ่ได้อย่าบ่ได้ก็แล้วแต่อันนั้นนะครับชีวิตไผชีวิตมัน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเออมันก็เลาะนำควายนี่แหล้วอืมให้มันเล็มหญ้ากินหญ้าอยู่หั้นแหละทันโดนลุกทันโดนนั่งอืมทันโดนเอาควายเข้าฮ่มเด้บัดทีนี้ลงน้ำได้อืมจักหน่อยว่าซั้นเอาควายเข้าฮ่มแล้วก็ไปนอนขาไกวหางอยู่เทิงเถียงนาพู้นแหล้วบัดทีนี้นั่นล่ะพี่น้องชีวิตควายๆของคนเลี้ยงควายของพ่อใหญ่สอ